สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ มาแล้วแนวทางฮานอยนะคะ ของวันที่ สาม สิงหาคม มาดูกันเลยวิ่งรูดแอดให้ไปที่ สาม กับ ห้า นะคะ จับคู่ให้เป็น สามศูนย์ สามเก้า ห้าศูนย์ ห้าเก้า นะคะ ของวันที่ สาม สิงหาคม หกห้า นะคะ นี้เป็นแนวทางฮานอย ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อันนี้เป็นแนวทางไว้พิจารณาดูค่ะ แคปไว้ดูนะคะ อันนี้หวยฮานอยค่ะ ของวันที่ สาม สิงหาคม เป็นแนวทางของทุกฮานอยเลยนะคะ เฉพาะกิจพิเศษ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี ค่ะ แอดจะเล่น สามห้า พรุ่งนี้วิ่งลูดค่ะ ตัวเจาะมันเข้ายากนะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ถูกหวยร้อยล้านทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ